กบเข้าคูครับพี่น้อง เอา ครับ มุดลงนี้ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ น้องเด้อพี่น้องเด้อ เห็นตัวแม่ครับ ตัวผู้ไปละ สวัสดีครับ บ่าวแป้มนาแก่นครับผม มามื้อนี้ไต่กบครับพี่น้อง ไต่กบกับไต่ปลาครับ เห็นแล้วครับ กบโคมครับพี่น้อง กบโคมครับ กบโคม นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ซื่อไฟนี่ครับ หมดแล้วครับ หมดแล้ว เด้อ นี่น้องเด้อ นี่ละ ซื่อนี่ละ นี่ครับ เอ้า ใส่น้อ กบโคมเลยครับพี่น้อง บ่เห็น กบโคมพี่น้อง โอ้ มันออกจากกันแล้วครับ ออกจากกันแล้วพี่น้อง ออกจากกันแล้ว มีตัวหนึ่ง เอาตัวนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ปุ๊บ เอ้า นี่ไปใส่วะ โอ้ นะครับ ตัวหนึ่งเห็นนะ เห็นอยู่พี่น้อง เห็นอยู่ นะครับ ตัวนี้พี่น้อง อึ๊บ โอ้ ตัวผู้บักใหญ่ ตัวแม่ขึ้นหน่อยๆ นะครับ เอ้า มันมาแล้วครับ อู้ กบ กบ กบครับ ไหนหนอบาน กบครับพี่น้อง กบ มุดลงนี้ครับ นี่ครับ มุดลงนี้เด้อครับ ผมจะงมมันเด้อครับเด้อ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ นั่น นี่พี่น้อง กบครับ มันฝนตกครับ กบออกครับผม